สวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะครับพบกับพวกเรานะครับเต็งหนึ่ง Channel นะครับในช่วงเมนูใหม่สไตล์เต็งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำเมนูจากไซรัปน้ำผึ้งนะครับซึ่งเป็นตัวใหม่เลยนะครับและวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะฮะวิธีชงพร้อมอธิบายต้นทุนนะครับให้กับพ่อค้าแม่ค้านะฮะเอาไปชงกันได้เลยนะครับซึ่งเมนูแรกนะครับเป็นเมนูนมน้ำผึ้งนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็เทไซรัปน้ำผึ้งลงไปได้เลยนะครับ45 ml นะครับลงในแก้วพักไว้เลย ต่อไปเราก็ใส่นมเต็งหนึ่งมิลกี้นะครับ180 ml หลังจากนั้นนะครับเราก็คนให้มันเข้ากันเลยนะครับ ต่อไปนะเราก็ตักน้ำแข็งนะฮะใส่ลงในแก้วได้เลยนะครับนะแก้ว 22 ออนซ์นะครับแล้วก็เทส่วนผสมลงในแก้วเลยนะครับ เมื่อเทเสร็จแล้วเราก็สามารถตกแต่งด้วยฟองนมนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็สามารถนำเฉาก๊วยนะฮะเต็งหนึ่งมาใส่ได้นะครับแค่นี้ก็น่ากินใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปนะเรามาดูเมนูที่2กันเลยนะครับซึ่งเป็นเมนูชาอัสสัมน้ำผึ้งนะครับ เราก็เทไซรัปนะครับชาอัสสัมนะครับ30 ml นะลงในแก้วพักไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยนมเต็งหนึ่งมิลกี้เช่นเคยนะครับ90 ml หลังจากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เทลงในแก้วของเราเลยนะครับ เราก็จะมาชงในส่วนที่2ต่อเลยนะครับซึ่งจะมีไซรัปน้ำผึ้งนะครับ15 ml แล้วก็ตามด้วยนมเต็งหนึ่งมิลกี้อีก90 ml นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะ ต่อไปนะครับเราก็ตักน้ำแข็งนะครับใส่แก้ว22 ออนซ์นะครับที่เราชงไซรัปชาอับสัมไว้นะครับ โดยการเทนะครับเราก็จะเทบนหลังช้อนนะครับ ก็จะช่วยให้เกิดเป็น layer ที่ชัดเจนดูสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะมาแต่งด้วยฟองนมนะครับหรือจะเป็นเฉาก๊วยเต็งหนึ่งหรือว่าทางร้านจะมี อะไรใส่ก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เรามาดูในเมนูสุดท้ายกันนะครับ คือนมน้ำผึ้งปั่นนะครับ เมนูนี้แนะนำเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ตักน้ำแข็งรอไว้เลยนะครับ ใช้ประมาณ 1 แก้วครึ่งนะครับ โดยใช้แก้ว 22 ออนซ์ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เทไซรัปน้ำผึ้งนะครับ 60 ml นะครับ ลงไป แล้วก็ตามด้วยนมเต็งหนึ่งมิลกี้อีก 180 นะครับ เมื่อเทลงไปทุกอย่างรวมกันแล้วนะครับ แล้วก็ปั่นได้เลยนะครับ หลังที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็เทใส่แก้ว 22 ออนซ์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาตกแต่งแก้วสักนิดนึงนะฮะ แต่งให้มันดูดีเป็นคลื่นๆแบบนี้ก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็เอาคอนเฟลกนะฮะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะเอาอะไรเพิ่มเติมลงไปเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มกำไรให้ได้อีกนะ สุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเมนูน้ำผึ้งปั่นนะครับ อันนี้หอมหวานกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ระดับความหวานเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็สามารถปรับตามความชอบของลูกค้าได้เลยนะครับ ตอนนี้นะฮะหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ติดตามเมนูใหม่ๆได้เลย ที่ช่องเต็งหนึ่ง Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เราก็จะทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ